GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สุขสันต์ช่วงเทศกาลอีสเตอร์นะคะสวัสดีทุกคนที่คิดถึงมากๆเลยนะคะ GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก Kingdom of Love อาณาจักรคนรักป๋อจ้านนั่นเองเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อขอทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ 1 เมษายนแล้วค่ะ เข้าสู่เดือนที่เป็นซัมเมอร์แบบเต็มตัวสำหรับประเทศไทยเขตร้อนชื้น ไม่รอช้านะคะ อัปเดตข่าวคราวของเซียวจ้านก่อนเลย ในช่วงเมื่อวานนี้เราก็ได้ฟินกันไปแล้วกับการไลฟ์ของเซียวจ้านสำหรับนะคะกระดาษทิชชู่ฮาร์เทคเซียวจ้านหล่อใสมากๆ หล่อน่ารักอย่างที่สุดสำหรับเมื่อวานนี้การไลฟ์มากกว่า 30 นาที ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ เราก็อิจฉา MC มากๆ ตลอดเวลาที่เซียวจ้านได้ไลฟ์เพราะว่า MC มีโอกาสที่ใกล้ชิดกับเซียวจ้านจริงๆ แล้วก็จะเป็นบุคคลเดิมๆผูกขาดจริงๆนะคะ ขอบคุณเซียวจ้านซีโอเหมือนเดิมสำหรับเซตภาพที่ส่งมาถึงพวกเรา ในช่วงของเมื่อวานนี้หล่อน่ารักสดใสมากๆเลยค่ะ จากการไลฟ์ของเซียวจ้านเราก็มาที่ซีรีส์ของเซียวจ้านที่ยังคงนะคะได้รับรางวัลอยู่เรื่อยๆเลยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ The Youth Memory นะคะเมืองไห่วันที่ฝันเริ่มต้นในชื่อภาษาไทย ได้รับรางวัลละครคุณภาพแห่งปีค่ะ และเซียวจ้านก็ได้รับรางวัลดาราที่สื่อความสนใจมากที่สุดแห่งปีสำหรับช่วงปี 2023 จากการประกาศรางวัลละครทีวีซีรีส์ Quality Ceremony ของช่องตงฟางนะคะ Dragon TV เซียวจ้านมีขอบคุณด้วย บอกว่าสวัสดีครับ ผมคือนักแสดงเซียวจ้านเสียดายมากๆเลยนะครับผมติดงานก็เลยไม่ได้ไปที่งานด้วยตัวเอง ผมขอขอบคุณเพื่อนสื่อมวลชน และผู้ชมที่ให้ความสนใจในตัวละครที่ผมแสดง ขอบคุณทีวีซีรีส์ Quality Ceremony ที่มอบรางวัลนี้ให้กับผม ในอนาคตผมจะพยายามต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับยังคงความประทับใจสำหรับบทบาทนี้ของเซียวจ้านเซียวชุนเซิงได้รับรางวัลดาราที่สื่อให้ความสนใจมากที่สุด และเราก็สนใจมากที่สุดด้วยในช่วงปี 2023 เราขอสร้างความดีใจกับเซียวจ้านตอนนี้โฆษณาก็มาเยอะมากๆเลยแบรนด์ล่าสุดนะคะเซียวจ้านเปิดตัวเป็น global brand ambassador ของ Catman เซียวจ้านนะคะเปิดตัวในช่วงวันที่ 30 มีนาคม ช่วงปลายเดือน ก็หล่อน่ารักสดใสมากๆเลยนะเซียวจ้านก็อัพโฆษณาความยาวนาทีกว่าๆนอกเหนือจากนั้นทางแบรนด์ก็จัดใหญ่นะคะเล่นใหญ่เลยอย่างที่เราเห็นนี่แหละ จอ LED ใหญ่ริมทะเลสาบซีหู แล้วก็เมืองหางโจวต้อนรับ global brand ambassador นะคะของ Catman นอกเหนือจากนั้นก็มีส่งเบื้องหลังให้เราได้ดูกันด้วย ช่วงเวลาเบื้องหลังอันแสนอบอุ่นนะคะกับเซียวจ้านเซียวจ้านได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นนะคะจากทางด้านของผู้บริหารแบรนด์ค่ะในช่วงที่วันที่เซียวจ้านถ่ายโฆษณาด้านของแคทแมนก็มีส่งกุหลาบนะคะ 99 ดอกให้เซียวจ้าน มีการ welcome global brand ambassador หล่อใส มากๆ แล้วขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยนะคะสำหรับการเปิดตัวเป็น Global Brand Ambassador Catman ชุดนอนเทคโนโลยีผ้านุ่มสบาย เรียบเนียนนะคะ สวมใส่แล้วคงจะนอนหลับสบาย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เช็คราคานะคะว่าราคาเท่าไหร่ เราไปที่งานโฆษณาของเซียวจ้านนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ Roborock นั่นเอง เห็นแล้วก็ปลื้มไปด้วยเลยนะคะ ก็มีการสรุปผลประกอบการในช่วงปี 2023 คือรายรับทั่วโลกของ Roborock นะคะในช่วงปี 2023 เนี่ยอยู่ที่เห็นตัวเงินนะคะอยากจะเป็นลม 8,654 ล้านหยวน เพิ่มขึ้น 30.55% เมื่อเทียบเป็นรายปี กำไรสุทธิบริษัทนะคะอยู่ที่ 2,051 ล้านหยวน คือบริษัทแม่ เพิ่มขึ้น 73.32% เมื่อเทียบเป็นรายปี ส่วนปัจจุบันนะคะผลิตภัณฑ์ Roborock นั้นก็เข้าสู่ครัวเรือนมากกว่า 15 ล้านครัวเรือนเนี่ยทั่วโลกที่สุดไปเลยนะคะ เราขอแสดงความดีใจกับ Roborock ด้วยค่ะ แน่นอนที่สุดนะคะแบมก็รู้จัก Roborock เพราะว่าเซียวจ้านคาดว่าหลายคนนะคะก็รู้จักแบรนด์นี้เพราะว่าเซียวจ้านด้วย ขอแสดงความดีใจกับยอดขายและยอดกำไรที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
现在在黄色。我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
มีหลายคนมาเม้นนะคะว่ายังไม่ได้ดูสารคดีสั้นๆนะคะจาก Y8 และหวังอี้ป๋อของเราในฐานะของทูต Y8 ก็ได้ไปลุยป่าเลยนะคะอย่างที่เราเห็นค่ะ เพราะว่าหวังอี้ป๋อก็เป็นทูตพิทักษ์นะคะตัวนิ่มหรือว่าตัวลิ่น คือเป็นสัตว์สงวนของจีน มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะสำหรับตัวนิ่ม กินกันเลยของ Y8 ไม่ได้นะคะไปนี่ต้องสวมเสื้อสีเขียวด้วยอย่างที่เราเห็นนี่แหละ ต้องไปด้วยเสื้อคู่ใจและขับมอเตอร์ไซค์ด้วยลุยป่านี่แหละพี่เว่ยของเราเว่ยรั่วไหลกำลังดังกำลังฮอตเลยนะคะซีรีส์เรื่องนี้อยากจะกราบคนเขียนบทจริงๆคิดได้ยังไงคนที่แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาสุดยอดมากๆไม่มีอะไรจะเอ่ยแล้วคือทำถึงอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าสำหรับสมรภูมิแห่งศรัทธา สำหรับตัวนิ่มนะคะที่จีนก็ถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะอันดับที่1เลยมันใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว ส่วนที่ไทยของเรานะคะเราเป็นบรรพบุรุษของแรดอย่างที่เราทราบ มีกวางผาค่ะมีกูปรีหรือว่าโคไพรเก้งหม้อนะคะควายป่าพยูนหรือว่าหมูน้ำแมวลายหินอ่อนนะคะตัวแรดละองหรือว่าละมั่งเลี้ยงผาหรือว่าเยืองหรือว่ากูรำหรือว่าโครัมวานบลูด้าค่ะวานโมอุระตัวสมเสร็จตัวสมันหรือว่าเนื้อสมันและสัตว์ป่าจำพวกนกก็มีด้วยนะคะนกกระเรียนนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนกแต้วร้าวท้องดำสัตว์ป่าจำพวกสัตว์เลื้อยคลานค่ะก็มีเต่ามะเฟืองสัตว์ป่าจำพวกปลาก็มีปลาฉลามวาฬนี่แหละสุ่มเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์เต็มทีนะคะอย่างควายป่าที่เขาบอกว่าโอ้โหเหลือไม่กี่ตัวเองแมวลายหินอ่อนนะคะนี่ก็เหลือน้อยวานบลูด้าอีกจวนเจียนจะสูญพันธุ์สัตว์แต่ละอย่างนะคะไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นมันแบบตัวเป็นๆเลยค่ะแต่ก็ปล่อยให้เขาอยู่ในป่านั่นแหละดีแล้วล่าสุดนี่ก็มีเพิ่มนะคะสัตว์สงวนลำดับที่20เข้าไป คือนกชนหิน เป็นสัตว์ป่าสงวนลำดับที่ 20 ค่ะ นกชนหินค่ะ เป็นนกเงือก1ใน 13 ชนิดของไทย ก็มีการกระจายเฉพาะที่จังหวัดชุมพร จนถึงจังหวัดนราธิวาส เอาละค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้กันไปนะคะ วันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วก็ได้ แต่ว่านี่หวังอี้ป๋อก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับแวมไปค้นข้อมูลนี้มา แวมก็อยากรู้นะคะว่าที่จีนเนี่ยมีตัวลิ่นที่เป็นสัตว์คุ้มครองอันดับที่ 1 ส่วนที่ไทยเรานี่มีตัวอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็ได้ทราบแล้ว ขอแสดงความดีใจกับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ เป็นซีรีส์ที่ มันมีครบทุกเรื่องราวจริงๆ แวมชื่นชมคนเขียนบทนะคะ เห็นโทนสีอะไรประมาณนี้ เราจะคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่เครียด แล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินด้วย เรื่องเกี่ยวกับการเมือง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ไหนได้นะคะ มีครบทุกอารมณ์ แล้วก็ชื่นชมสำหรับคนเขียนบทนั่นแหละ แวมชอบมากๆ คนเขียนบทเรื่องนี้สมรภูมิแห่งศรัทธา ในช่วงที่แบบกำลังซีเรียสอยู่ ก็สามารถเพิ่มตัวละครเข้ามาดึงความเครียดออกไป ทำให้ได้หัวเราะได้ อย่าง EP หลังๆมานี้ค่ะก็จะมีตัวละครเพิ่มเติม คู่มั่นวัยเด็กนะคะ ของเว่ยรั่วไหล นี่แบบฮามากๆ เลือกคนแสดงได้โหเหมาะมากจริงๆ สำหรับนิวชุนเหมียว เปิดตัวมาก็ฮาเลยนะคะ ตลกมากๆ แวมก็เพิ่งจะดูทันชาวบ้านเขาช่วงเมื่อคืนนี้เอง เนื่องจากว่างานเยอะ ชื่นชมบทบาทของตัวแสดงทุกตัวมากๆเลยค่ะ แสดงดีมากทุกท่านเลย ไม่รู้จะใช้คำไหนแล้ว ซีนอารมณ์เนี่ยปะทะกันดุเดือด ใครจะอยู่ใครจะไป แต่ละคนเนี่ยจ่อรับรางวัลกันหมดเลยนะคะแวมก็ไม่เคยเห็นลีซินนะแสดงในบทบาทแบบนี้มาก่อนด้วยนางเอกของเรื่องนี้ และที่แวมประทับใจอย่างหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้คือเราดูแล้วเราได้ความรู้ เน้นบทละครเป็นหลักค่ะ แล้วก็มีซีนต่างๆ การเซตฉากขึ้นมา ความสมจริงมุมกล้องมันได้ไปหมดเลย เรตติ้งยืนหนึ่งอะตอนนี้สำหรับไอชีอีอย่างที่เห็นอยู่ แล้วก็มีภาคไทยมาแล้วด้วยนะคะ เห็นทางไอชีอีบอก แต่แวมก็ยังดูซับไทยอยู่ เพราะแวมเป็นคนที่ชอบแบบ sound on film ชอบเสียงของนักแสดงจริงๆ อารมณ์ของเขาณเวลานั้นจริงๆ เพราะหวังอี้ป๋อก็ใช้เสียงจริงนะคะในการแสดงเรื่องนี้ เราได้ฟังเสียงหวังอี้ป๋อได้ฟังเขาใช้อารมณ์ในตอนที่เขารับบทบาทของเว่ยรั่วไหล เจ้าคนจนนะคะ ชื่นชมมากๆเลยค่ะ บทบาทของตัวละครตัวนี้ ถึงแม้ว่าจะมีเงินเพิ่มมากขึ้น แต่งตัวหล่อหรูมากขึ้น แต่เว่ยรั่วไหลยังอยู่ห้องเช่าห้องเดิม และคนที่มาหาเขาเขาก็ไม่เคยแบบรู้สึกอายอะไรเลย เขาก็ต้อนรับในห้องเช่าเล็กๆ ห้องนั้นที่อยู่ชั้นบนสุดและเราขอแสดงความดีใจด้วยนะคะเว่ยรั่วไหลค่ะ ที่รับบทบาทโดยหวังอี้ป๋อของเรา จากสมรภูมิแห่งศรัทธา War of Fate ตอนนี้อันดับความนิยมตัวละครนะคะ ช่วงเดือนมีนาคม อยู่ในอันดับที่ 1 นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อได้ทางอาชีอีบางคนก็บอกว่ารอภาคไทยอยู่ บางคนก็บอกว่ารอไปดู spoil ตรงนู้นตรงนี้ ยังไงคนที่รักหวังอี้ป๋อนะคะ พี่น้องกูซูก็ช่วยกันดู real time ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มเรตติ้งเราไม่ช่วยกันดูตอนนี้แล้วจะดูตอนไหน เราต้องดูตอน real time นี่ค่ะ ตอนที่ซีรีส์กำลัง on air อยู่ เพื่อเป็นการเพิ่มวิวเพิ่มเรตติ้งสนับสนุนผลงานของหวังอี้ป๋อที่ทุ่มเทมากๆ และทีมงานก็ทุ่มเทอย่างที่สุด จะเป็นซีรีส์ที่กวาดรางวัลเยอะมากๆอีกเรื่องหนึ่งในช่วงปี 2024 นี้ War of Faith สมรภูมิแห่งศรัทธา เราส่งท้ายวันนี้ค่ะกับข่าวคราวภาพยนตร์ของหวังอี้ป๋อเรื่องที่ถ่ายทำหลายปีแล้วแล้วก็รอการฉายอยู่ แต่สายโรงภาพยนตร์นะคะ รายงานอัปเดตแล้วเรียบร้อยสำหรับ From Police Unit จะเข้าฉายในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะหวังอี้ป๋อบทบาทของหยางเจิ้นเจ้าหน้าที่หยางเจิ้นในช่วงวันที่ 22 หวังอี้ป๋อมีอัปเดตเขาเวยป๋อด้วยนะคะบอกว่าอย่ายอมแพ้และเฝ้าดูการมาถึงของสันติภาพ ทีมรักษาสันติภาพและต่อต้านการจลาจลได้รวมตัวกันอย่างเป็นทางการแล้ว เจอกันวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม น่าดูมากๆเลยนะคะเรื่องนี้หวังอี้ป๋อก็ร่วมแสดงกับหวงจิงอีและก็จงฉูซีอย่างที่เราเห็นค่ะหวังอี้ป๋อนั้นขึ้นปก China Screen ฉบับเดือนเมษายนปี 2024 ตอนนี้ China Screen ในเวยปอเพิ่งจะอัปเดตนะคะหน้าปกฉบับเดือนเมษายน มีความคืบหน้ายังไงก็จะได้นำมาเล่าให้ฟังต่อไปสำหรับบทบาทของเจ้าหน้าที่หยางเจิ้นจากภาพยนตร์เรื่อง From Police Unit ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ช่อง GuSu Land บอมก็นานๆได้ทำคลิปมาที ตอนนี้ก็งานเยอะมากๆ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะในช่วงของฤดูร้อนซัมเมอร์นี้ ดูแลรักษาสุขภาพด้วย และขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้น สวัสดีค่ะ